สวัสดีครับพบกับควายครับวันนี้ผมไปอยู่คอกควายอาดาฮ้อยขวัญคือเก่านะครับ วันนี้ก็วันศุกร์ตอนแลงๆวันที่ 14 กุมภาพันธ์นะครับวันนี้ความรักนะครับซื้อควายฝากลูกฝากหลานฝากคนรักนะครับสวัสดีครับฮ้อยครับ
<laughs> ครับสวัสดีครับ
เอา14 กุมภาพันธ์ครับ เอา รายละเอียดเลยเนาะ
เอาตัวแรก
ตัวแรกก่อน
ครับผม
ครับตัวแรกก่อนนะครับ
มื้อนี้มีอยู่ 3 รายการ
3 รายการ
ครับใส่มินิสวยๆเลย
ใส่มินิ
ครับผมนี่
เล็กๆนะครับ เล็กๆ
ตัวนี้รายละเอียดเพิ่น
ครับผม
เป็นลูกสาวของซุปเปอร์บิ๊กครับ
ลูกสาวซุปเปอร์บิ๊ก
นี่ครับอายุ 7 เดือน
อายุ 7 เดือน
ครับส้นสูงอยู่ที่122
122
ครับ 7 เดือน
7 เดือน
นะครับ
ต้องย้ำไว้ 7 เดือน
เบิ้งลำคิง นี่ครับลูกซุปเปอร์บิ๊กเห็นแล้ว นี่ครับนี่
ลูกสาวเพิ่น
ขาเงาเงาเล็บจิกจิกเลยครับ นี่ เบิ้งท้ายเพิ่นครับ เนี่ย เบิ้งท้ายครับ ซุปเปอร์บิ๊ก
ครับผมลูกสาวซุปเปอร์บิ๊กนะครับ
นี่นี่ตัวเมียเด้อวันที่ว่าตัว
ตัวเมีย
นี่ครับ
ครับ
ท้ายงามๆหางหลายๆเลย
หางหลายๆพัวหางหลายๆท้ายงามๆๆกระดูกดี
ครับ กระดูกดีๆนี่ครับเอาเบิ้งหลายๆมุมนี่ครับผมนี่ ลูกสาวเจ้าซุปเปอร์บิ๊ก
ยังมาเลี้ยงนะครับ
เนี่ยครับเกิดจากแม่สูง147ครับ
147แม่เพิ่นเนาะ
แม่นครับ ห้องหาหมูละ
อะไรเดี๋ยววะนี่เนาะ
ครับนี่
ลูกเสียงเป็น <laughs> เอานี่นะครับ
นี่ครับคิงดีๆเลย
ลำตัวลำคิงดีๆครับว่านะครับเนาะนี่พี่น้องครับนี่
อายุ 7 เดือน
อายุ 7 เดือนนะครับตอนนี้เพิ่นอายุ
ครับ
7 เดือนนะครับเนาะ กระดูกกระเดี่ยวดีๆ
ครับผม
เอา ราคาเลยปะ
ตัวนี้เปิดได้
ครับผม
35,000 บาท
35,000 บาท
ครับผม
จับแมวสาวน้อย
ครับ
7 เดือน
แม่น
เบิ่งหน้าตาเพิ่นสวยขนาดนะครับเต็มๆนะครับเต็มๆเลยนะครับ
เชื่องมาก สวยๆเลยครับ หน้าตาสวย
ๆสวยๆไซส์มินินะครับสำหรับ
รับประกัน
นะครับ
รับประกันตามนี้ครับ
งบ 30,000 40,000 ก็นี่ครับซื้อไปเป็น
ครับผม
เจ้าของได้นะครับนี่ เอาเป็นอะไรตัวไปแล้วเนาะ
ครับผม
ครับ ครับผมตัวที่สาม เอ้ยตัวที่สอง
ตัวที่สองครับ
โอ้ยเดาผิดเนาะตัวที่สองครับผมครับ
<laughs> อย่าเอาคำไปไว้ไหนไว้ล่ะ
คือไว้เถอะจี
ครับผม
เอาเฝ้ากับบ้านว่าเงินทีเอาตัวที่สองครับผม
เนี่ย ตัวที่สอง ครับ ตัวนี้เป็นลูกสาวของทองสุขครับ
ลูกสาวของทองสุข
ครับผม
นะครับ
เกิดจากแม่สูง143 44
ครับผม
ครับผม
143 144เด้อแม่เพิ่นนะครับ
ตอนนี้เพิ่นอายุได้ 10 เดือน
ตอนนี้อายุ10 เดือนครับตัวเพิ่นเนาะ
ครับ สูงที่123
สูง123
ครับ123 เซน
นะครับ
เนี่ย ทองสุขค่าตัว เล็ก
เมื่อนั้นที
จำไม่ได้
จักล้านวะ
<laughs> ครับพอทองสุข นี่
ที่ว่าเขาเบิ่งอยู่ฟ้าเหมือนเมื่อ
ครับผม
7 ล้านหรือเท่าไหร่เห็นบ่ถือบ่นี่7 ล้านกว่าติ
บ่ดีกว่าครับเดี๋ยวผมจะบอกผิด
บ่บอกจำบ่ได้เนาะ ยันผิดเนาะ
<laughs> นี่ครับผมอายุ10 เดือน
นี่นะครับอายุ10
เนี่ยครับ
เดือนนะครับ
ครับ เอามาเบิ้ง
หน้าตา
หน้าตาเพื่อนใกล้ๆนี่ครับหน้าสวย คอหัวเบาดี
ครับผม
นี่ครับเพิ่งลงรถมาเลย
ลงรถมาบันหมัด
สดๆร้อนๆนี่
ครับผม คำคิงเบิ้งอุ่นๆนี่นะครับพี่น้องครับนี่
ครับผม หน้าตาสวย
หันมาเสเดียดนี่ห้อย
ครับ
หันมาเสเดียด
แข้งขาดีครับเป็นควายที่คอใหญ่
หันหน้ามาพี่ไหม หันหน้ามาพี่ เอาหน้ามาพี่ไหมมาหาข่อยไหม เพราะว่ามันเหมือนจะนั่นอยู่ มันบังแสงไหม เออหันหน้ามาพี่
นี่
เออดันไปสิเออนี่นะนี่นะเออ
นี่ นี่ครับ
จะได้เห็นหน้าละเอียดเลยหน้าสวยๆเลยนะครับ หน้าสวยๆเขา
หน้าสวย
นะครับ ก้มเขาบ่ นี่เขาครับน้องครับนี่
เนี่ยครับ
เอาลำตัวลำคิงเบิ้งแข้งเบิ้งขานะครับ
ชิงดี ครับ แข้งขาใหญ่กระดูกใหญ่
ครับ
ครับเอาไป เลี้ยงเติมเต็มเอานะครับเดี๋ยวสิฉีดยาบำรุงยาฆ่าพยาธิให้พร้อม
นี่ละ ครับก่อนที่ขึ้นรถ
ครับผม
นะครับก่อนที่น้ำขึ้นก็ฉีดให้พร้อมเรียบร้อย
นี่ ครับ
นะครับ เอา
เนี่ย
บอกราคาเลยบ่
แม่นี่เปิดอยู่ที่ 29,000 บาท
29,000 บาท
ครับผม
สำหรับแม่นี่นะครับ
ต่อไปได้อย่าเชื่อ
คือเก่า
คือเก่าครับ
แม่สาวน้อย
ครับผม
นะครับมื้อนี้มีแต่ไซมินิ
ลูกสาว ทองสุข
ใส่มินิใส่เล็กๆมื้อนี้ใส่ตะหักตะหัก
ครับผมถ้า สนใจก็โทรมาสอบถามรายละเอียดเบิ้ง
ครับผม
ครับ
มักตัวใดเนาะ
ครับผม
วิดีโอคออีกก็ได้นะครับ
นี่รับประกันตามนี้ครับ
นี่แหละแม่สาวน้อยนะครับ
เอาตัวที่สาม
เอาตัวต่อไปเนาะ ครับผม โอเค ตัวที่สามเนาะเนาะ
ตัวที่สามครับ
ครับผมเอาตัวที่สามนะครับขอรายละเอียดพอนี้ครับ
ตัวนี้เป็นตัวผู้
ตัวผู้เด้อตัวนี้นะครับ
ครับ เป็นควาย มาจากอุทัยตัวนี้
สายอุทัย
ครับมันออกมาเต้อุทัย
ครับผม
เป็นควายสายอุทัยครับเป็นกระดูกใหญ่ๆ กระดูกใหญ่ๆ นี่อ่ะ
ผมพยายามหาจังหวะหาเหลี่ยมอยู่
นี่ครับผม เป็นท่านได้คุ้นกับการ
เพราะว่าเพิ่งลงจากรถ
นั่นปานได้ครับเอาเบิ้งไทย
หมาดๆนะครับ
ตัวนี้หางสวยมาก
ผู้หาง
นี่ หางเพื่อน
หางยาวๆโอ้หางมามันลากดินไปแล้วครับ
หางยาวๆสวยๆนะครับนี่
นี่
หางเพื่อน
หางสวยนะครับ
ครับเอามาเบิ้งทั้งหน้า
บนทั้งหน้าบ้าน
ทั้งหน้ามันจิ
ทั้งหน้าสะดุดตาเลย
กระบาลใหญ่
นี่
นี่ครับ
กระบาลใหญ่เขาใหญ่
กระบาลใหญ่เขาใหญ่ เป็นควายกระดูกใหญ่ นี่ครับ กระบาลใหญ่ตาแต้มแก้มจ้ำ
ครับ กระบาลใหญ่เขาใหญ่
ครับ
ตาคักแต้มบักคัก
แม่นครับนี่ ย่างให้เบิ้ง
ตาเตี้ยมบักคักเด้อนะครับ
ตัวนี้เป็นตัวผู้ด้วยครับ
ตัวผู้ตัวผู้จะลงนะครับ
แม่น เอาไปไว้ถ้า จับสัตว์หรือว่าเลี้ยงไว้คุ้มฝูง ครับสายเลือด อุทัย เนี่ย
นี่น้องครับ นี่ไล่หันมาไล่เกาเจ้า หันมาไล่เกาเจ้า มันบ่เห็น
นี่ครับให้เบิ้งตนเบิ้งตัว
จะหมุนมาหาผมมันนี่
เอา
เอาจะหมุนมาบัดนี้
มันแสงอยู่ทางเดียวเนาะมันสีย้อน
เสียงทางเดียว
ครับ
กับเรากับเบิ้งยางจังน้อยนะครับ ตัวเอาโลด
เอา ตัวนี้เปิดไว้
คำจังน้อยเสียง
29,000 บาท
29,000 บาท
ครับผม
สำหรับผู้น้อยตัวนี้ นะครับ
ลืมบอกส้นสูง
ส้นสูงเพิ่น
สูงอยู่ที่137
137 นะครับ
ครับ 137
รับผู้น้อยนะครับ เขามาเกาบ่ได้ที
มันกับบัวนิ่งไงครับมันกับ
หันมาหันมาหันมาก่อน
นี่
เอามาไล่เกาเจ้าน่ะ
เอา ไล่ไหนคือเก้าน่ะ
เอาไล่เกาดิ
เอา 29,000 บาท
เลยไล่ทางหน้า
ครับ
อันนี้
ตัวผู้
หันหน้ามาหาควายหันหน้ามาหาควาย
นี่
เพราะว่าเพิ่นเพิ่งลงบัดมานะครับบ่ได้เรื่องกันปานใดบ่ทันได้ฝึกนะครับเด้อยังบ่ได้ฝึกเนาะเนาะ
ครับ แม่นครับมันเพิ่นบ่ทันได้คอยจับกันเลย
บ่ทันได้เก่งบ่ทันได้เก่งบ่ได้ฝึกนะครับ
เพิ่นปล่อยเลี้ยงธรรมชาติ
นี่คือควายเลี้ยงธรรมชาตินะครับบ่ได้ฝึกนะครับ
ครับผม นี่ แต่ว่า หน้าเขาใหญ่กระดูกใหญ่
เขาครับได้เขาได้นาได้
ครับผม
นะครับเนาะได้เขาเนาะ
ถ้าผู้ใดก็สนใจ เอาไปไว้ถ้าจับสัตว์หรือว่าเป็น คุ้มฝูงในคอกครับ
ครับผมเขานี่เขากำลังออกเขาไงมันสิออกเนาะ
นี่ครับ ครับขายราคา เนื้อเลย
ขายราคาเนี่ยให้เลย
ครับ
นะครับสำหรับตัวนี้นะครับเนาะ
ครับ
พี่น้องครับ
พันธุกรรมดีๆ
นี่นะครับตัวเขาออกมาเงี้ยๆเลยสำหรับผู้ใดที่งบหน่อยอยากเอาไปเป็นคุ้มฝูงเอาจับสัตว์นะครับ
ครับผม ครับ มันเป็นควายที่หางเพิ่นนี่ใหญ่อยู่เด้ครับเพราะว่า นี่ ท้ายเพิ่นสูงแล้วหลังเพิ่นคดเนาะ หลังคดๆแล้วมันนั่นเงี้ยมันก็ยืดออก
ครับ
ครับผม เอามื้อนี้มี3ตัวแค่นี้ครับ
วันนี้ไม่สามตัวซ้ำนี้เพราะว่า หาได้ซ้ำนี้เนาะมือเนาะ
<laughs> มันหายากเลยครับ
หายากอยู่แล้วหายากแล้ว
อุ้ยสัวสีได้ได้ละโตครับ
เริ่มหายากแล้วนะครับ
ครับ
สิมีฝากส่ำนี้เนาะ
ครับผม
ครับผมฝากไปนี่แหละสุดท้ายคลิปนี้แหละครับครับคลิปนี้ฝากส่ำนี้สวัสดีครับผมครับ
ครับ ขอบคุณครับ